อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิว ขอบพระคุณทุกช่องทางนะคะ ที่ติดตามกันนะสำหรับวันนี้ค่ะ น้องปามีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่เป็นงานบุญเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าวัดบ้านจานนะคะ ที่ทางวัดเป็นผู้จัดสร้างเองเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นหลวงปู่หมุนค่ะ ที่จัดสีโล รุ่นรวยบันดาลทรัพย์นะคะ เป็นพระขุนแผนนะ ก็รุ่นนี้ค่ะมีลุ้นนะคะ เยอะแยะมากมายเลย หลากหลายเนื้อมากๆเลยนะคะ บอกกันไม่หมดเลยนะคะ ก็ไปลุ้นกันเอาเองนะ ว่าจะได้เนื้ออะไร ด้านหน้านี้นะคะ ที่เป็นกล่องสีดำทึบๆนี้ เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ นี่ เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ รวยบันดาลทรัพย์ค่ะ เป็นพระขุนแผนนะคะ หลวงปู่หมุนทิตาสีโลนะคะ ออกโดยวัดบ้านจานนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษ น้องปาลองแกะลุ้นออกมาค่ะ ได้2เนื้อเลย <laughs> ได้เนื้อขาวนี้นะคะ สวยค่ะ สวย เนื้อสวยอยู่ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ ก็มีเลขนะคะ นี่ ด้านใต้พศเนาะ 2565 นะคะ จะเป็นเลขนะคะ มีเลขนะคะ สวยดีนี่ น่าจะมองเห็นเนาะ ปาซูมให้ นี่ 2894 ไหม น่าจะมีเลขนะคะ นี่เลยชัดๆ น้องปาแกะลุ้นออกมานะคะ ได้เนื้อนี้ ราคาร่วมบุญไม่แพงค่ะ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็ไปดูได้ค่ะที่คอมเมนต์แรกนะคะของคลิปนะ ด้านใต้นะคะจะเป็นคอมเมนต์นะคะ น้องปาจะปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ เป็นช่องทางการติดต่อ แล้วก็ใต้ช่องทางลิงก์นะคะ ช่องทางการติดต่อเนี่ยจะมี ราคานะคะที่ให้บูชาบอก สวยค่ะ เนื้อเดียวกันทั้งสองรุ่นเลยที่น้องปาแกะออกมา นี่ เป็นตะกรุดคู่นะคะ ตะกรุดทองแดงคู่ ได้เนื้อเดียวกันเลย ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องปาได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกช่องทางนะคะ ที่ติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วแตะที่กระดิ่งด้วยนะ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ระบบของ YouTube เขาจะได้แจ้งเตือนเนาะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ วัตถุมงคลของวัดบ้านจานนะคะ หรือว่าจะเป็นรายการนะคะของหลวงปู่หมุนเนาะ ทั้งย้อนยุคและทันยุคนะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามมาดูได้นะคะ ทันยุคเนี่ยจะต้องรอหน่อย เพราะว่าน้องปาไม่ได้เก็บเนาะ น้องปาอยู่แต่ที่สต็อกพระใหม่นะคะ น้องปาไม่ได้เก็บวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับทันยุคเนาะไว้ที่นี่นะคะ แต่ถ้าเกิดย้อนยุคเนี่ยน้องปาสามารถเช็คที่สต็อกได้เลย ย้อนยุคทางร้านยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หรือว่าเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลย มีหลากหลายรุ่นมากๆเลยอ่ะโอเค ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทย์ สวัสดีค่ะ